บอกแม่ เอ้ยแม่เลย
แม่ควายเพิ่นกำลังสิคลอดลูก เอาเอา
บอก
เบ่งออกมาอีหล่า ออกดีๆงามๆเด้อ ยายจะมาเว้าอั่น เจ้าที่เจ้าเนี่ย
บอกแล้วบอกอีแม่ก็บอกแล้วบอกพ่อตู้ก็บอกแล้ว
บ่
เออพูดเอกชัยเราของไม่ยากหรอกเราหักหัวหักไว้อยู่น่ะพูดอะไรออกง่าย
บ่ กวางเอ้ยกวางเอาเบ่ง
ๆแต่บอก ว่าไอ้นี่ตัวเนี้ยคัดออกออกง่าย
ขาเพิ่นออกมาแล้ว
หาดอกก็บอก
ขาเพิ่นออกมาแล้วขาหน้าออกมาแล้วนี่ พกเหี่ยวเพิ่นบ่ทันได้แตก
เราไม่เห็นขาเราเบี้ยงออกนี่แหละ
อ่า เอาเรามีแฮงเราตั้งใจเบ่ง กวางเอ้ยกวาง เงามันนี่หลายมือแล้วมันบ่
เขาก็เป็นเมื่อคืนเนี่ย
บ่ นั่นเอาเบ่งอืด อืดลูกอืด เอาอืบอืบใกล้แล้วใกล้แล้วป้ามาเบิ่งป้า
รุ่น
อืบอืบลูกอืบโอ้ยหัวออกมาแล้ว อืบ หัวออกมาแล้วค่ะหัวออกมาแล้ว กวางเอ้ยกวางเอาเบ่งลูกเบ่ง เบ่งลูกเบ่งอืบ
เอ้ยว่าขาคนเป็นตาแม่นี่เว้ยเนี่ย
อื
คนสิออกออก
บอืบลูกอื บเอาอืบเอาอืบ
แม่คือคือคือคนไหนได้ช่วยอยู่คนน่ะ
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเอาใจซอยเอาเอา
หัวบ่
ทั้งหัวทั้งขาเพิ่นกำลังจะออกแล้วอืด
หัวออกมาแล้ว
โอ้ควายแม่นี่นอนออกเนาะ
เอาอืดลูกอืดกวางเอ้ยกวางอืบ
เอาล่ะเบ้งออก
เอาเบ่งออกลูกเบ่งออก
ออกเร็วขนาดว่า
เอาอืบ อืบลูกอืบอย่าอายเด้อขอทายแน่
ของตู้กองโดนนี่ของตู้กองมือนั่น
ออกไปง่ายได้ๆเด้อเจ้าที่เจ้าทานก็ได้
ทุกกองโดน
อึบลูกอึบ อึด
โตออกเลื่อนกันติดตัวมือเนาะ
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ซอยเพิ่นบ่เนี่ยป้า
ฮะ
บัวบัว
เฮาเฮาบ่ต้องซอยเพิ่นบ่บ่ต้องซอยเขาบ่
ซอยเฮ็ดหยัง
มันนี่บ่ออกของมัน
ธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติเองโลดเพิ่น
ลูกกองฟ้องว่าตัวนี้
เพิ่นได้ลูกหุ่นหนึ่งแล้วบ่เหรอ นี่หุ่นที่นี่ลูกที่สองนี่เนาะแม่นบ่
ลูกซีแล้วเนี่ย
โอ้โอ้เพิ่นจะออกง่ายอยู่เอาเอา เอาอึบอึบลูกอึบ
โคกเหี่ยวเขาก็แตกแล้วไปฉีกมันได้เป็นหยัง
บ่บ่ตีของมันเองดอก
ว่า
อึบลูกอึบ อึบอึบลูกอึบ
เจ้าคงไปกินไปกินแล้วก็เริ่ม
อึบลูกอึบใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว ควายค่ะควาย ควายปากขึง
โครงการแล้วเดี๋ยวออกไปพุ่นนี่
เรากำลังสิได้สมาชิกใหม่แล้วค่ะ
ไปพุ่นก็เลยนอนอยู่น้ำไหวพุ่นเนี่ย
ค่ะพี่น้องแฟนช่องน้องเมย ชาแนล เด้อค่ะมื้อนี้น้องเมย ชาแนล พามาอัปโหลด
เวลาเพียงออก
ควายพอม้วนควาย
เหี่ยวแตกว่าเอาโลด
แม่ขึงเพิ่นแม่ปลาคำดีเพิ่นกำลังจะคลอดค่ะ
เพิ่นน่ะ
ค่ะ กำลังจะคลอดแล้วเอาอึบลูกอึบ เอาอึด ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
อย่าอายท้อไอ้หนู
เอาอย่าอายออกมาซะลูกเอ้ยออกมาเอา เอามาลุ้นเอามาลุ้นกันที่ตัวผู้ตัวแม่เอา
เฮ้ย โอ้โหเนี่ย
กูว่าตัวกูก่อน
เออ
กวางเอ้ยกวาง ควายแม่นี่เพิ่นชื่อกวางค่ะ เพิ่นชื่อกวาง
โอ้ออกเยอะอยู่ว่ะ
ฮะ ออกลูกออก เอา วิ่งออกมา วิ่งออกมา พวกเงียวว่าท่านแตกเนาะ
ตัวกองแตกไหลลงมาว่าต้นเด็กก็ออก
เอานี่พวกเหี่ยวกับนี่ออกมาทำกัน
เออ เอาอึบอึบลูกอึบ
เป็นตัวผู้เนี่ยผมตัวกองทันทีแล้วเนี่ย
เป็นตัวผู้ ขวดขวดแล้วคันเพิ่นขวดขวดแก้วแบบนี้เป็นตัวผู้ดิเนี่ย
เออ เฮ้ยตัวกองออกมันขวดก็สัน
โอ
เมื่อนั้น้น่ะเบิดขึ้น
เอาอึบลูกอึบ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ผมกับตัวกองตัวผู้ตัวแม่น่ะเจ้าน่ะ
ลงตัวกู
ใกล้สิได้เห็นน้องใหม่ละ
ขวดเกี้ยวแล้วเป็นตัวผู้นั่นน่ะ
อ่ะขวดแก้วขวดแก้วโอ้
เออ
ถ้าเพิ่นขวดแก้วแบบนี้เป็นตัวผู้เนาะบางนึงนี่ขวดขานี่เนาะ บาดนี้ขวดขานี่บัดเนี่ย โอ้ โอ้
มันถูกออกวัดด้วยกันออกมาแล้ว
สัญชาตญาณของสัตว์ค่ะพี่น้อง อืม เบิ่งเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง โอ้สัญชาตญาณของสัตว์ค่ะ เพิ่นกำลังหวนกำลังป่วนปั่นจะออกลูกค่ะกำลังจะคลอด มาลุ้นกันว่า
ว่า
อ่า ลูกของแม่กวางเนี่ยสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ปัดออกเนี่ยมันแตกออกแล้วท่านลูกมันจะหันใจบ่ได้นะ
แม่นบ่เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นดึง เห็นเพิ่นยอพกเหี่ยวอยู่เด้
อันนี้
เนี่ยพกเหี่ยวเพิ่นบ่แตกแหม
พวกเนี้ยสิตันดังลูกมัน
เออเนี่ย
เฮ้ยเจ้าดึงรถทั่ว
มาเอาพวกเหี่ยวออกให้แน่เนี่ย เดี๋ยวลูกเพิ่นสิหายใจบ่ได้
ย้อยหลายย้อย
ยอลูกยอยอเออเออนอนลงลูกนอนลงเอ
เออมันนอนก่อน
อ เออมานอนก่อนเฮานิ่งๆแล้วเฮา
เออเจ้าเอาเหรียญกินปั๊บออกทั่ว
ค่อยๆเฮ็ดเด้ออย่าให้มันถูกอันนั้นเด้อ
จับได้ไหม
เออ เออ ลูกอ๋อเพิ่นสิซอยลูก เออจั่งซั้นล่ะ
เออหั่นน่ะ
เออ นั่น
ออกดีๆงามๆเลยตัว
ออกดีๆงามๆอึบเอาลูกอึ
เหมือนตาว่า
บ
โอ้
อึดเอาพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้วโอ้โอ้โอ้เอาอึบซอยเพิ่นซอยเพิ่นเออเออนั่นนั่น
ออกไงออกไงออกไง
เอาให้มันแย่กว่าเลยตัว
ดึงออกมาบัดนี้ดึงออกมา เออนั่น
ว่ากัน ตัวผู้อีหลี
ตัวผู้อีหลีพี่น้อง
ผู้
อู้
โอ้ย โอ้ยจังเลยเขาสิแก้เล็บได้บ้านน่ะ
โอ้
แกแม่แกแม่ทุกวัน
ย ตัวผู้อีหลีมาแกะเล็บเพิ่นมาแกะเล็บน้อยเพิ่นปาดตัวใหญ่หลายเนาะ
ได้ละอย่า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 
ยอลูกยอยอกวางเอ้ยกวางเอาแกะเล็บแกะเล็บค่ะ
มันขอเล็บก็งาม
ตีติ้งตีนควายน้อยก็มีเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ยเขาก็บ่มีเล็บ
แกะออกแกะออกโอ้ย
ว่าไอ้เหมือนต่างมองแล้วไอ้หาเนี่ย
ตัวผู้จังไหนตัวแม่ตัว
ฮะตัวแม่บ่
ตัวแม่ตู้
โอ้ตัวแม่
ว้ายตัวแม่โชคแล้วตัวเนี่ย
โอ้ยกูได้เสียเงินไอ้ตู้กูเสียเราไอ้ตู้ของนี่ดี
ตัวแม่อีก
<laughs> เอาเพิ่นคือขวดขวดแก้วอยู่คือเป็นตัวแม่หึ
มันปวดคู่มัน
โอ้คู่เพิ่นบ่ อืมบัดสิออกขวดแก้วทวนทวนมึงดู
โอ้ยจะเฝ้าลูกลูก
เอาแกะออกแกะออก
จ้า
อื
วันมึงก็มาแก่ซอยกูกูใช่ไหม
ม
เบิ่ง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  โอ้เรียบร้อยทุกคน
คันบ่ยอพวกยอก็บ่ออกง่ายเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
ยังไงยุ่นมา
ป้าคำดีกับอันพ่อใหญ่ม้วนน่ะเพิ่นได้สมาชิกใหม่แล้วค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ
อ่าตัวใหญ่ไร
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
แก่แล้วเหรอเล็บน้อยเล็บน้อยออก
ออกแบบธรรมชาติเด้ เคยเห็นบ่นี่ แกะเล็บน้อย ตีติงตีนควายน้อยก็มีคือเพิ่นว่าน่ะ <laughs>
อืม
อืม แกะออก คันบ่แกะมันเป็นหยังหือ
มันเด็บไง
โอ้ เพิ่นก็เลยแกะออกว่าติ
โอ้
จ้าตัวใหญ่เลยขวัญ
กวางเอ้ยกวางตัว
ใช่ไหม
ขวัญมึงมาเกณฑ์มึงมีเล็บมึงเอาเล็บน้อยกูแน่นะขวัญ
ใหญ่หลาย ตัวใหญ่หลายเนาะ
เนี่ยเล็บใหญ่เนี่ยเนี่ยมันขวัญมาเล็บน้อยกูแน่สองเล็บน่ะ
เอาเลียลูกเลียเลียลูก
กูบ่มีเล็บมือ
อืม เอาบ่ผ้ามาเช็ด
ตู้เอาเล็บ
นำ
อ๋อมันสิย่างมันดอกนี่ลูกของมันดอก
พุ่นพุ่นอ่ะ ตู้กวางแล้วเสร็จทีนี้
ลูกกวางเรา
อืมเช็ดตัวผ้ามาเช็ดป้า
เนี่ย
ลูกกวางเราวนเลยดิ
เอาผ้ามาเช็ดนำให้มันแข็ง
โอ้เป็นตัวแม่
เป็นตัวแม
เออไว้แม่
่
ดีแล้วตัวแม่ก็ได้เอาเลี้ยเลี้ยเลี้ย
<laughs>
ได้เสียงนึงดิ
บ่สมขวดเหี่ยวทวนๆเนาะ
มันควรเป็นคู่มันคือ
อืมนึกว่าสิเป็นตัวผู้
โอ้ออกเร็วเนาะนอนลงปัดเลือด
อืมป๊าดสีดำงามเนาะ
เนาะ
อืมโอ้แข็งแรงเนาะ
อื ม ป๊าดตัวใหญ่หลาย แกะแล้วเหรอบ่ข้างหน้านั่นก็ได้
เดี๋ยวแล้ว
นี่ตู้กวางมาบ่ออกนะ
โอ้โหดัง
เบิ่งดังพุ่นดู เบิ่งดูลิ้นบ่ก้านบ่เบิ่งดู อ้าอ้าอ้าปากลูกอ้าปากเออนั่นนั่นนั่น
เอาตู้เอา
เช็ดออกเช็ดออก
หาเสร็จออกให้มันอ่าตัวใหญ่ไร
เออ
โอ้ออกเร็วออกเร็ว
โง่อัน
<laughs>
ออกเร็วขนาด
เอ
<laughs>
อ
เสร็จออกเว้ย
พอแต่ว่าหยอพกเหี่ยวเท่านั้นล่ะเนาะ
เออ
ผู้รู้ผู้รู้ออกมาโลดบัดนี้แหม
รวยรวยเลยตี
เออควยรวยเลย
ขายาวแต่ว่าสูงอยู่เพิ่นเนี่ย
ป๊าด
สวยสิเอาครึ่งหนึ่งพุ่นนะ
อืมยาวครึ่งหนึ่ง
ไงก็ตัวนั้นนะเพราะว่าแม่นสมบูรณ์เนี่ย
เนียนสมบูรณ์
เดียว
ไงก็ตัวนั้นนะฮ่า
เสร็จดีๆเสร็จออก
<laughs> ได้สมาชิกใหม่แล้วพ่อใหญ่ม่วนบาดเนี่ย
อีประดับ
เอ็น
อีประดับ
อีประดับ <laughs> บ่มือนี่ออกมือดับพอดี
อีประดับบ่บาดเนี่ย เออ
ดับเดียน
เออแม่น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 
เดือนสิบสองเบิด
เสร็จออกตัวเสร็จออก
อ่ามันเป็นวันคัตฤกษ์
เออ
มือนี้วันเสาร์ว่ามือเนี่ย
เออ
มื้ออื่นมันสิเป็นวันพ่อ
ทุกสองไอ้แจนเนี่ยนะ
เออมือนี้วันที่สี่มือเนี่ย
เห็นบ่มื้ออื่นวันที่ห้าเอ้ยเป็นวันพ่อ
อืม
อันนี้เราสิเอิ้นว่าจั่งใดตั้งชื่อว่าจั่งใดน้อ
ใส่ซื้อให้ตู้หน้าน้ำน่ะน้ำเราจะเซ็ตออกเราเจ้าก็ซักน่ะเราไปเซ็ตมาอีก
สน
มีสวนดอก
โอ้ยสนมัน
ยางมันมันใส่พุ่นน่ะ
ตั้งชื่อตั้งชื่อเลยออกมาเนี่ยน้องหยังเนี่ย
อย่างน้อยก็ลุกแล้วนะแข็งแรงเนาะ
ปั้นออก
น้องหยังน้องหยังน้อ
มามาไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห เอา
แข็งแรงว่ะ
นั่นเพิ่นหวงลูกเพิ่นน่ะ
อืม ทั้งทองมันหมดนั่น
อืม
แข็งแรงดี
โอ้ยตัวกองมาบอกออกง่ายบอกตัวกองก่อน
เออบอกพ่อใหญ่กองดู
เรียบร้อยแล้ว
บอกหมอกอง
ออกแล้วเป็นตัวปูซะนะเอาเราขึ้นมาพร้อมมันก็ได้
บอกหมอกองมาเบิ่งเด้อ <laughs>
เราขึ้นมาเลยขวดไหนยังเลยว่าสั่นเนี่ย
อืม
แล้วนี่หัวสู่ฟ้าฟ้าแน่นอน
โอ้สิลูกดองก็
อ๋อมันสิลูกไว้แท้
เอามันแข็งแรงเนาะมันแข้งขาเพิ่นดูพุ่น
อ๋อสองขาเงาเลยกิน
อืมถ้าเบิ่งมันสิโกโจะเก๊ะๆลุกขึ้นมาบัดนี้
ปล่อยลูกออกแล้วมองนี่ถือมือเด้อ
อืม
สองขาเงาเลยกินว่า
อืม
อืม
เออมันขวด
โอ้มันปวด
มันขวดให้ลูกมัน คู่ของมือ
ธรรมศาสตร์ของมัน
อืมธรรมชาติของควาย
นั่นออกมาเราบัดน่ะ
ฮะ
อันนั้นออกมาเราว่ะ
หมามันอยู่ออกไว้แต่น้องมันน่ะ
น้องเพิ่น
นี่ย่อยยำย่างแล้วน่ะ
โอ้
โอ้
ตายมัน
ยมันตั้งย่อยตัวทำ
ยพวกเนี้ยมันแตกตายมัน
ออกแล้วออกแล้วบอกตัวกองเนี่ยตัวเมียบ้ากูได้เสียขวดเงี้ยนี่ย้ายบ้านเลย
<laughs>
<laughs> ออกเรียบร้อยแล้วแกเรียบแล้ว
<laughs>
ไก่ลูกแล่นแล้วดิ
เออ
อ่าที่ตัวใหญ่ที่น้อง
ตัวใหญ่หลาย
แม่
มัน
แม่
กูรู้บ่เหมือนตาออกมาสิแล่นแล้ววะเนี่ย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่งามพร้อม ตัวใหญ่งามพร้อมว่ะ
ตัวใหญ่นี่เนาะ
ตัวใหญ่ตั่ว
เออ
เอาบอกตัวกวางเนี่ย
สมบูรณ์หลาย
เป็นตัวแม่แม่ใหญ่ดำปึ๊ดว่ะ
เพราะกันเกินไป
เออ
สีเราสีที่แม่
สีดำเนาะ
เออ
พอควายหมอกองบ่เป็นสีนี้เดะ
วะไว้ตัวของนี่ออกสีเหล้าตัว
สีเลา
ไว้คนละพันนี่
ไว้แล้วก้นแล้วก็
เออเอาเรียกเรียก
มันออกมานี่เดียงอุ้ยคือของโปรตุแสงนี่
บาดนี้เอาพายแห้งๆมาเช็ดวันนี้ตู้เช็ดยางมันออกก่อน
อืม
โอ้ยบอกว่าว่าให้มันเลียแต่ก่อนมันสิลุกแล้ว
โอ้สิลูกเรียนลงบ่
ให้เพิ่น ให้เพิ่นเลียให้มันแห้ง เอ้า สิลุกแล่นละ เอ้า
มันเปลี่ยนให้แม่นเลีย
ลูกของเราไปอุ้มผู้นี้มือนั่นค่อยหน่อยแล้วน่ะ
ฮะ
เราไปอุ้มพร้อมบุตรอ่ะ
เอาตุ่มมันแล้ว
โอ้มันสิลูกเอง
เอาตู้เอาไปน่ะ
ที่ติดคู่มัน
เอาอันแห้งไปไปเช็ดให้มันโอ้ยอย่าเฝ้าลูก ให้มันนอนอยู่หันก่อนอย่าเฝ้าเช็ด
สีเดียวกันกับแม่เลย
เอาจับเชือกเลย ปล่อยมัน
สีเดียวกันกับแม่ป่ะ
เออกวาง กวาง
แม่มันชื่อกวาง
วาย
<laughs>
<laughs>
ได้สมาชิกแล้วตี
แม่เลยตัวแม่
แม่เพิ่นชื่อกวางสิลูกเพิ่นสิ ชื่อว่าหยังวะ
มันสิอย่าพาลูกคนทั้งคนตู้เอาเช็ดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกแล้ว
มันหวง
มันมัน
ไอ้
มันหวง
มันหวง
ยาหวง
มันมัน
ลูกมัน
เลย
หวงเจ้าตู้
เพิ่นหวงลูกอย่า
อีห่าเนี่ย
มันหวง
ไปใกล้พอแล้ว
นั่ง
เอา
นั่น
มันหวง
ตู้จะเฮ็ด
นั่นนั่น
มันหวงไงไปใกล้มัน
มันให้มันเลี้ยวเอง
ไปใกล้มัน
อืม โอ
มันหวง้
เพิ่นหวงลูกเพิ่น
แล้ว
สัญชาตญาณเพิ่นเนาะ นั่นนั่น
อืม
นั่น
อย่างน้อยมันแห้งแล้วมันก็สิปัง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 สั่น
เนี่ย
<laughs> ลูกแล่นพะว้อแพะแว่ล้นแล้วติบัดนี้ปึ้งปึ้งโลด
ปาดปั่นนั่นเนาะปั่นหูหัวแมวเนาะ
สมบูรณ์เหลือเกินเนาะ
<laughs>
ว่าอยู่ท้องใหญ่ๆนี่ต้องโตใหญ่
โอ้ยเลยตัวแม่อีดีได้โตได้เพิ่มตัวแม่อีกแล้วเจ้าได้สมาชิกอะ
อา
แสดงว่าควายแม่นี่นี่ให้แต่ตัวแม่น่ะ
อืม
เนาะ
อืม
คือของตัวกวางเลยแต่ตัวผู้
อืม
แล้วตัวผู้ตัวที่สี่กับตัวผู้เห็นมัน
อืม
บัดตรงนี้
อืม
เนี่ยตัวที่สี่มันน่ะลูกมันน่ะเนี่ยเพิ่นว่าน่ะอยู่ของเพิ่นน่ะได้สามตัว
พู้น พู้นเพิ่นกวดแก้ว
อืมขวดของตัวกวางกับขวดมันบ่เกี่ยวกับตัวผู้ตัวแม่เด้อบัดนี้เนาะ
อืมต้องกด
อืม
อืม
เออ
มาเลี้ยให้ลูกมึงหั่นน่ะมาเลี้ย
เอาเอาเอาสิลุกแล้วบัดเนี่ยเอาเอา
กดให้ลูกมันลูกบ่เหรอ
โอ้
อืมค้านคอยค้านคอยคืบร้อนน่ะ
<chuckles> แข็งแรงไวเหลือเกินเนาะมึงดู
แอะแอะเป็นแล้วบ่เนี่ย
ก็เห็นตังกี้ควายตัวเสียงออกมันออกข้างก้นเนาะมันตายว่าปีนี้
เจ้าไปเอามากอกกับแม่สองหน่วยไป
กำลังสิแห้ง
ให้มันลุกแล้วกัน
เอาไข่มากอก
ไปไปเอามากอก
ใครมากอก
เอาเตรียมไว้เอาไข่มาเตรียมไว้
ไข่อยู่หั่นน่ะไปเอาอยู่ในครัวเขาน่ะ
ประเพณีพื้นบ้านเรา เราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ป๊าด ออนซอนแข้งขาเลยเนาะ
เพิ่นว่าออกมาแล้วกอกว่าซั่นนี่ตัวคิวแล้ววันค่อยบ่เป็นแม่ท้องแล้ววันน่ะ
ไปแล้วออกมาแล้วกอกโลดแล้วมื้ออื่นเช้ากอกอีกสองเป็นสี่
เออ
อืม
เอ๊ะคือบ่เลียล่ะ
เดี๋ยวหรอก
อึบ เอา อึบ อึบ เอาสิลุกแล้วเดะบัดเนี่ย
โอ้ยไม่ค่อย
เฮ็ดกระบอกเฮ็ดกระบอกไว้
ล้างแล้วมันสะอาดเด้อเจ้าน่ะ
ล้างสะอาดไม่ติดเชื้อ
โอ้ขึ้นมาเร็วแล้วหมอหมอ
บ่ออกบ่ออกคำว่ามาแรงซะนะ
<laughs>
เบิดเดียว
เพิ่นว่า
มื้อเช้านี่น่ะยืนเว่าว่ากับตู้มอนอยู่มันกินยาน่ะ มันจุงบ่อยากติงแล้วเนาะมันว่าอยากย่างแล้ว กูว่ามันสิออกแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่นนี่นะว่า
ควายแม่กวางเพิ่นให้ลูกได้งามอีหลี
อย่าเฝ้าลูกมันสิล้มลูกอย่าเฝ้าลูก
เอ้า จะมันอยากลูกเนาะ เพิ่นออกเวลาเท่าใดนี่ฮึ
เอา
บ่จากแล้ววัง
ได้เบิ่งเวลาบ่
เอาบ่ได้เบิ่งแล้วบางหั่นน่ะ สี่โมงแล้วเดี๋ยวอยู่สิบห้านาทีสี่โมง
อืม
มื้อเช้านี่ยังไปพุ่นเสยเด้ มันว่าแต่นั่นเมืองมื้อเช้าน่ะ
อืม
ตนปุ๊ดบาท
เอาผ้า
ตู้
เดียว
เช็ดแล้วบ่
กองว่าบ่ออกไง
ฮะ
ตาฮักบ่
ผ้าเช็ดแล้วบ่
ตู้หมอน
ดูเสร็จ
เสร็จ
ว่ามาเสีย
แล้ว
แล้ว
ให้ข่อยอีกหั่นน่ะ
เอาผ้าเช็ดเป่าเอาเอาขี้ดกขี้ดังออกแล้วบ่
ตู้ว่าเสียให้มันอีกพะน่ะพุ่นน่ะจีตาจีหยังมันยังน้อยอยู่พุ่นน่ะ
แล้วแม่ แม่แม่นหวง
มันจะสนบ่
แม่นหวง
มันสิซน
บัดของกูคือบ่เป็นหยังเนาะ
หมอแม่นี่หวงกว่าเห็นบ่
นี่ล่ะยอ
เพิ่นห่วงลูกเพิ่น
มันจะสนนี่จะเครื่องเลย
เอา เอา
แจ้งเขาไว้ใส่บ่นี่
ต้นออกเบิ้งดึงออกเบิ้งเบิ้ง
ตกขี้ดังขี้ตาให้มัน
เอา
หืม
ตกขี้ดังขี้ตาให้มันว่า
ทีดังมันอยู่ไสล่ะ
มันจะหันใจบ่อิ่ม
เอาอยู่นั่นตัวที่จะเล็บนี่
ขี้เสลดขี้เสลด มันแห้งแล้วล่ะ
เฮ้ยถอยไปเหยียบลูกนะ ยังไงเติบอยู่นี่
คอยเอาผ้าเช็ดเอาของตัวของก่อนทำคนได้แม่
นอนนอนลงเบิดเดียวโคโรดแล้วก่อนน่ะ
บ่
เออ
ออกง่ายนะทุกกองเออจะบานบ่ออกง่าย
เปิดเบิดเดียวง้อ
เฮ้ย
โอ้ยมันเหยียบลูกมันเหยียบลูก
โอ้ยเพิ่นสิเหยียบลูกเพิ่น
เอาพวกเหี่ยวมันมันมันแตกความตัวเลยตัวเนี่ย
เฮ้ยเหยียบขาลูก
บ่แตกความตัวแล้วตุกมันนะมีดปาด
บนเหยียบขาลูกซ้ำหมด
บ่บ่ได้เหยียบ
มีดปาดแล้วบ่ทันโดนกับขากูเลยก็โลด
อ๋อ
กินเยอะกินนี่ครับ
อืม
เช็ดโตเช็ดขามันหดอ่ะ เอาตัวเนี้ยตีอยู่ดอก
ตัวใหญ่บ่เติบแล้วใหญ่อีหลีน่ะมึงดู
ไว้แม่
เห็นบ่
ตนตนปุกลงมาที่แรกตัวผู้มาท่านเนี่ยพนิดใจเบื่อนะ
แห้งแล้วเนี่ย
มันสูงของ
ผู้ใครผู้ได้เสียขวดมันกูผู้ได้กินนึงบอกแล้วอันผู้เพิ่นอันเลี้ยงขวดมานมมันเสียไปทั้งนาเพิ่นว่า
แต่เทสิออกซี่ขึ้นมาข้างหลังพระนางของญาติคนเสียอยู่ว่าท่านว่าเมื่อนั้นเอา
เออ
มาเบิ่งมือนั่นโอ้กูเลยเสียก็คักว่าท่านแล้ว
ออกกับขวดหรือเก่าเด้อ
เออ
บ่
เออ
อืม
ว่าไม่ตัวผู้ขวดขวดขวดตนลงมา
คู่
แม่ขวดนี่ก็ดิ
เออ
คู่ของมัน
คู่มัน
ของกูก็ขวดด้วยสันเนาะ
นี่ละมึงก็ได้ตัวคือตัวแม่คือแย่มึงเนาะ
อืม
สมสามตัวยังวนเวียนอยู่นี่
โอ้ยมันสิใหญ่ก็ตัวนั้นนี่เบิ่งนี่มันแข้งขามันสูงบัดเนี่ย
เย่มันสิว่าจั่งใดล่ะ
นี่หรอคุณ
นี่ดอกคุณ
บัดนี้สิซื้อดอกหยังเนี่ยดอก
อีดอกทอง
ฮะ
อีดอกทอง
ดอกทองบ่
เออ
ดอกคูณเอาดอกทองบ่
อืม <laughs>
ละ
ตอนที่ได้ตุกเถิกเจ็ดโตมันเป็นแต่แม่กับยามันดีคือกัน
ว่าสิได้ตัวเสือกไว้ป่ะนะ
เออปีหน้าค่อยเอาตัวเทือกนะ
เปลี่ยนกันบ่
เปลี่ยนกันวะ บอกว่าเปลี่ยนกันวะ
อ๋อตัวนั้นออกโดนแล้วจะเปลี่ยนต่อ
ออกโดนกระยาเปลี่ยนบ่
เดือน เดือนกันขอยวัน
มันสิ
บ่ถึงสิบห้าเมื่อ
บ่มันสิ
ของของเจ้าออก
สิบห้ามือพอดี
สิบมาเมื่อพอดี
ของเจ้าออกเมื่อประมาณ
มันสิว่าโอ้ยหัวก็ออกมาเปลี่ยน
เมื่อ
ร้อยก็หลัง
กันสิเสี
ครับ
ร้อยกระทงมือหนึ่ง
ยเปรียบแล้วสิว่านี่
คำหนึ่งถึงสองคำนี่แหละ
เออ
อืมอันนั้นหลังลอยกระทง
มื้อนี้ออกดับตัวเนี่ย
อันนี้ออกไอ้
ดับพอดี
เดือนสิบสองดับ
มื้ออื่นสิเป็นวันพ่อ นี่ เพิ่นออกน่ะ
เป็นวันพ่อจำได้ไงป่านยังเนาะ
จำง่ายปานหยัง
มื้ออนเป็นเดือนอ้ายมื้ออนน่ะ
แกแกแล้วมาเรียบน่ะ
เรียบร้อยแล้วนี้คู่นี่ โอ้ยแก่แล้ว
ตัวนั้นมันนั่นตัวทั้งหนานนี่คือดอกมันไม่แก่
นี่คอยล้นออกมันออก้
โอ มันก็สมบูรณ์อยู่หรอกเนาะ
นั่นนี่ร้อนที่ลูกเรามันจะออกว่างั้นนะ
โอ้ยอย่าเฝ้าลูกมันสิล้ม
สมบูรณ์ตัวผุนเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นดู
ฝ่ามันหกฝ่ามันหกให้แม่นเดียวก่อน
ขาเนี้ยเลยเนาะ
อืม อืม
เสร็จขาเสร็จแข็งมันออกมันแห้ง
โอ้ยกูคนกี่ห้างลงนี่ซะ
ขายาวหลาย นั่น
นั่นนั่น
เฮ้ยห่วง
นั่นนั่นเพิ่น
หวง
หลายเนาะ
หวง
หวงลูกมัน
เอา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 สิลูกแล้วบัดนี้เถอะเบิ่ง
มันก็ออกมันก็สิลุกแท้
<laughs>
อันเดียวขาเดียวแข็งก่อน
ของตัวกองโดน
เพิ่นสมบูรณ์เด้เพิ่นแข็งแรงมันสมบูรณ์เด้
ของตัวกองโดนอยู่ดิอันนี้เบิดเดียวเนาะ
มันแข็งแรง
มึงดูเจ้าของไปน่ะโพดปุรูปุรูปุรูมาโลด
เอาตอนคอยบอกว่าเจ้ามันพ้นออกมาแล้วมันลุกออกไปมา
โอ้โอ้ตายอีพ่อโอ้โอ้ขอหา
เอาอึบอึบโอ้โอ้โอ้อีพ่อข่อย
เออมันอัน
ขอหา
เออเออเออนั่นนั่นนั่น
นี้มันมาหักออก
เออหันเดียวหางนี้ละบ้านหัน
นั่น
มันมาหักออกมันตั้งเป็น
อยู่ที่ละ
อืม
เลี้ยข้างที่เลี้ยข้างนี้
ปฏิโทษเขามันคือสิปรุงมาในท้องหมดอ่ะ
พูนแล้วพูนแล้ว
ปอด
โอ้ยเป็นเขาตู้ๆแล้วเนาะ
งัว
เขาออกมาพร้อม
มัน มันอยู่โดนหลายอันสิออกลูก
เอา บ่
ที่เป็นงี้สิ
มันสิออกพอ
เอาควายน้อยเจ้ามีบ่
บ่
อันนี้มันเป็นตัวปูแล้ว
เป็น
อันนี้
เออเป็นตัวผู้เรา
ออกมาแล้วพูดอ่ะ
เอา
ออกมาแล้วไป
ของเราเนี่ย
มันเป็นเขาแล้วฮะ
ทุก
ตัวปูแล้วไง
นี่ แม่นอีหลีบ่คะมึงดูตะมวน
เออเขา
เมียนี่ดีตัว
เขาตัวน่ะ
แล้วเนี่ยเนี่ย
เขาเนี่ยน่ะ
ได้บายมันจะเคยมันจะบาย
เนี่ย
เนี่ยอย่าบายมัน
มัน
โอ
อันนี้น่ะ
มันจะบ่ปง
้ <laughs>
ยัง
เออ
นี่ละ
เหงาอยู่หรอกนะสูสีกับมึงกูนะวัน
อีดอกว่าติอันนั้นอีใหญ่มันอีดอกคูณ
เออมันตัวแหงมันก็สิตัวใหญ่อยู่หรอกน่ะ
อันนี้ดอกทอง
นี่อีดอกทอง
แต่ว่าใส่มือมันนี่ตรงข่อยนี่แม่มดูดกินเบิด ออกมาไอ้บ่โดนแม่มดูดกินเดียวกินเจียงตับ
อืม
ใส่มือมันนั่งข่อยน่ะ
อืม
เลี้ยกับยามนั่น
อืม
เดี๋ยวมันสิไปตามธรรมชาตินี่เพิ่นกำลังสิ
ใครอยู่มันแดดเล็บน้อยมันแก้วจังได๋คือแก้วบ่งามแท้
เพิ่นกำลังสิเลียแล้วเห็นบ่
จับมัน
ได้ถึงนะเจ๊
มันสิดิ้นออกหรอกตัวกอง
แข็งแล้วแข็งแล้ว
มันแข็งแล้วมันออก
แล้วบัด
ปากคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ได้ดอก
แข็งหรอก
อ๋อมันน่ะ
คอย
สิคูออกดอก
งูเขาปนทุปูมาเด้องู
อุ๊ยเอาเอาเอา
อืม
<chuckles>
เออ
มันตัวแหงมันเขาปุ๊โตมันไก่ปุ๊ปุ๊เยอะมันตัวน่ะตัวใหญ่มันตัว
โอ้มันคือเขาออกไว้ใช่ป่ะ
มันโดนมันลืมออกมันโดนหลาย
อืม
มันเรื่องบอก
แต่ว่าเมื่อวานนี่จมอยู่มึงสิเฮ็ดจังได
เก็บมันสิ้นปีที่
เก็บพอปี
มึงคือนั้นน่ะออกแค่ลูกมึงน่ะว่าทนายจูงมาทางนั่นน่ะ
ว่าแย่เคยในสิบเอ็ดเดือนเนี่ย
เออ
เออ
มัน <laughs> สิบเดือนกว่า
อืมว่าแม่เนี่ย
ลูกมึงน่ะคือนั้นออกแท้มันวันสิออกได้ลูกอีกพุ่นบ่
ๆเออ
โอ้เขา
ลูกมึงน่ะ
มึงโดด
ในท้องบ่ติ
ท่านเนี้ย
เขาจนโป่งในห้อง
โอ้ <laughs> เออ
เอาจนโป่งในท้องติ
แต่เขาอันออกมามันเกี่ยงคุณรุ่นนี้เนาะ
อืม
ออกมาเขาเกี่ยงคนหลาย
คนก็หลาย
มันลูกได้พุ่นล่ะค่อยสิกอกมันได้สัง
มือตอนแรงนะ
เออมันลูกก่อนมันลูกก่อน
บ่ของกูน่ะบัดแทงแล้วค่อยกอกนะขวัญ พอจับข้างมาขอกอกเลย
เจ้ากอกย้ำขึ้นมือนั่นน่ะ
เออยังขึ้นอ่ะตอนนั้นแข็งก่อน มันยางได้พุ่นล่ะ
มันสิลูกได้
มันยางหากินนุ่มพุ่นล่ะ
ฟันต่อตัวนี้ว่า
ตาบานนายตาบานควายออกตะโลนนะเหรอตาบาน ว่าสิมาเบิ่งควายออกมาเห็นซ้ำ
เห็นแล้วครับไปกินเขากับประตูกับไปตู้
โอ้
<chuckles>
ขึ้นรถป๊อบตัวนี้
ออกแล้วตาบาน
ขนาดกินแล้วนี่ คอยไปกินน้ำอย่างนี้เท่ากันนะ
อืม
ก็สูสีกับของกูเนาะก่อน สมทองมันอยู่หรอก
อืม
ของข่อยมันทองบ่ใหญ่ปานนี้
แม่กวางแม่กวางออกลูกแล้วได้สมาชิกใหม่แล้ว
อ๋อมัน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  มันทรงเสียมทรงใหญ่เห็นบ่ออกแล้วก็ยังทางล่างอยู่เนี่ย
อืม
เออ
มื้อนี้ค่ะ
บ่ยบ
เออ เหมือนที่ออกอีกตัวนึงบอก
<laughs>
โอ้มันออกอีกตัวนึงนี่โตปิ๊บเลยนะ
ออกตัวนึงกับปัดโธ
อันสิเป็นควายแฝดน่ะเตี้ย
เออ
ขาแล้วบ่ไกลอ่ะ
เนี่ยออกเงินเนี่ยกันมันได้รถที่ขีด
มันจะได้ขาของตู้ม้วนก้อนมือเนี่ยเพราะว่าสลองควาย
เออ
เพราะว่าได้เสียควายกว่าโตนะ
อืมปวดโตนนะนี่อันแนวผสมมาล่ะ
ไม่เอาผสมบ่พวกนี้
บ่มีอ่ะ
โอ้ยแย่เลย
ขาไก่พร้อมสลองควายพร้อมมันเนี่ย
โอ้ควร
มันจะคอยกับใจเรากินเราซึ่งนี่เขาก็
ควรพลาดแล้วควรจบแล้วมันไม่กินแล้วจ้ะ
บวชบวชเดียว หมกเรื่องว่าที่บวชกับย่านเสียดายกินเราก็บ่บวชตัวย้ายพาย้ายพาดีใจหลายย่ำขึ้นน่ะ
เออดีใจไรว่า
วางสิได้บัดเมื่อวานน่ะคันมันกินอีกบาทนี่เขาบ่เว้ากับไผ้บาทน่ะข่อยลากขึ้นซาเล้งรถว่าซั่นเด้
ค่ะขอฝากช่องน้องเมยชาแนลด้วยนะคะเด อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนควายปากขึง ควายปากขึงควาย พ่อลุงม้วน
ห้อยม้วน
ห้อยในห้อยม้วนเพิ่นอ่า
ในสมาชิกไหม
ได้สมาชิกใหม่
ตัวแม่
เป็นเป็นโตแม่ค่ะ
เพศเมียซื้อไว้อีดอกทอง
อ่า ชื่อว่าอีดอกท้องว่าซั่นพ่อหมอกองตั้งชื่อให้ค่ะ
หัวนมมันก็ยัง
เอาสี่ขึ้นข้างหลังตัวน่ะ
ไงขักไงแน่แท้บาดเนี่ย
ฮะ
อืม
หัวนมมันคือปวดแต่บาด
อ่าแล้วที่มาทั้งหลังเห็นว่าหั่นน่ะ
อืม
ตีมาทั้งหลังแล้วยังว่า อย่าป้าว่ามันสิต่ำต้นไม้
เจ้าตัวมันเจ้ามันเจ้าจะจะให้มันเค็งจะให้มันให้มันแข็งเอาเอง
เอาเสียกเพิ่นดึงไปพุ่นอีก
อย่างพูดเดี๋ยวมันมาถึงแม่ลูกมันเถอะมันแข็งรถบัน
อืม
มันหากินยารถตั้งไฟกับ
นั่นแล้วเหรอเนาะ นั่นแล้วเหรอเนาะบาด
อืม
ออกเร็วออกง่ายว่ะ
ไอ้มันถอยไป
ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้แข็งแรงหลาย
บ่ออกง่ายก็ของเจ้า
เหยียบลูกคนไปอย่าง
แข็งแรงปึงปึงเลย
เออ
ย่านถอยเหยียบลูกคนไหม
อืมแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่ก่อนมาอย่าป้าไป
ไปกินเขาวเยี่ยมเรามาบึดเดียว
ดึงไป
โหนี่กินเสียง
นอนแบบลงสุมันเบลมีนมาปาดแล้วก็เมนออกรถ
โอ้นอนออกบ่
เออนอนออก
เพิ่นกำลังติดตะเกียกตะกายลูก
นอนออกนี่เนี่ย
น้องออกพุดพุดพุดออก
พวกเหี่ยวบ่ออกเครื่องกูนบ่
น้องดอกท
เออ
ของพวกเหี่ยวออกก่อนเนาะ
อง
เออ
เอื้อยเพิ่นซื้อดอกคูณแม่เพิ่นซื้อกวาง
ตัวแม่ตัวแม่
พาออกไหม
อ่าเว้ยมันว่ามันอันนั้นมันนี่เนี่ยเฮ้ยวาง
ดึงออก
วาง
พา
เฮ้ย
มันว่าเป็นอันลูก
มันว่ามันมันลูกมันมาติ่งกันเนี่ยมันถือกินอ่ะ ถอยเฮ้ย
โอ้
มันว่าเป็นอันน้อง
ไกลๆเลยไกลเลย
ตายอย่างเงี้ยไหนก็เห็นข้างผู้รู้ผู้รู้ออก
พานี่นะคันพากินพาเนี่ยบ่ย่อยนี่นะ
อืม
โอ้
โอ้ยวันจะบอกไว้เนาะ
มันนั่น นั่นติดอยู่หันเนี่ยมันว่ามันแม่นน่ะ
จะเบิ่งใครสาเพิ่นไว้ขายเครื่องว่าซ้ำบักตุ่มกาบ่ได้
มาพี่ก่อน
โอ้ยตัวออกมาพร้อมกันเนาะ